ต่อมาเราจะพูดถึงระดับการอ่านนะครับ ระดับการอ่านจะแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกัน คืออ่านออก อ่านได้ แล้วก็อ่านเป็นนะครับ อ่านออกอธิบายง่ายๆก็คือเวลานักศึกษาเจอตัวอักษรที่ผสมการรวมเป็นคำแล้ว นักศึกษาสามารถอ่านออกเสียงตัวอักษรนั้นได้ แต่ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจความหมายหรือแปลความหมายได้นั่นเอง อันนี้คือระดับการอ่านออก ต่อมาการอ่านได้ อ่านได้ก็หมายถึงสามารถอ่านตัวอักษรนั้นและก็เข้าใจความหมายได้นั่นเอง ส่วนระดับสุดท้ายซึ่งเป็นระดับสูงสุดก็คืออ่านเป็น อ่านเป็นก็คือการที่นักศึกษาสามารถอ่านตัวอักษรนั้น สามารถเข้าใจความหมายและแปลความหมายหรือตีความหมายจากข้อความหรือคำนั้นๆได้นั่นเอง ต่อมาเราจะพูดถึงองค์ประกอบของการอ่านนะครับ การอ่านประกอบด้วยองค์ประกอบห้าส่วนด้วยกันดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ผู้อ่าน ผู้อ่านเป็นผู้รับสารด้วยการใช้สายตาอ่านสัญลักษณ์หรือตัวอักษรต่างๆ สอง สารส่วนใหญ่เป็นหนังสือ เรื่องราวจากหนังสือจะให้ความคิดแก่ผู้อ่าน หากผู้ที่อ่านหนังสือไม่ได้อ่านไม่เข้าใจหรือตัวหนังสือไม่ชัดเจนก็จะทำให้การอ่านล้มเหลวได้ สาม ความหมาย ผู้อ่านต้องเข้าใจความหมายของสารที่อ่าน เช่น ความหมายของคำและประโยคที่อาจจะเป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยก็ได้ สี่ การเลือกความหมาย ผู้อ่านต้องเลือกความหมายโดยอาศัยบริบททางภาษา บริบททางสังคมสิ่งแวดล้อมในการเลือกความหมายที่ถูกต้องให้กับสารที่เราอ่านนั่นเอง ห้า การนำไปใช้เป็นการอ่านที่เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอ่านคำแนะนำในการใช้งาน อ่านคำแนะนำในการใช้ยา การทำงานอดิเรก ในการอ่านทุกครั้งต้องประกอบด้วยองค์ประกอบดังกล่าวที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ โดยเฉพาะองค์ประกอบที่หนึ่งซึ่งก็คือผู้อ่านนั่นเอง หากผู้อ่านทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ สามารถตีความได้อย่างถูกต้อง แล้วก็พิจารณานำไปใช้ได้ดี จึงจะถือว่าการอ่านครั้งนั้นประสบความสำเร็จหรือสัมฤทธิผลนั่นเองต่อมาเราจะพูดถึงประเภทของการอ่าน การอ่านสามารถแบ่งตามวิธีการอ่านได้สองวิธีก็คือ หนึ่ง การอ่านออกเสียง และก็สอง การอ่านในใจ การอ่านสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ดูตามตารางที่ปรากฏบนหน้าจอ ฝั่งแรกการอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงเนี่ยหนึ่งเลย เป็นการถ่ายทอดตัวอักษรออกเป็นเสียง ในขณะที่การอ่านในใจเป็นการถ่ายทอดตัวอักษรออกมาเป็นความคิดอยู่ในหัวของเรา อันที่สอง การอ่านออกเสียงเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยกว่าการอ่านในใจ เพราะว่าเราจะต้องเปล่งเสียงออกมา ส่วนการอ่านในใจเนี่ยเราไม่ต้องเปล่งเสียง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ สาม การอ่านออกเสียงเนี่ยจะต้องคำนึงถึงผู้ฟังว่าเวลาเราอ่านออกเสียงไปแล้ว ผู้ฟังเนี่ยจะฟังได้ชัดเจนถูกใจคนฟังหรือเปล่านะครับ ส่วนการอ่านในใจเราไม่จำเป็นต้องนึกถึงผู้ฟังเลย เพราะเราอ่านเพื่อเข้าใจคนเดียว สี่ การอ่านออกเสียงเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังการอ่านทุกถ้อยคำทุกวรรคทุกประโยคทุกตอน เราจะอ่านออกเสียงผ่านๆไปเลยไม่ได้ เพราะเราต้องคำนึงถึงผู้ฟังถูกต้องไหมครับ แต่การอ่านในใจเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเลย เราอ่านเพียงเพื่อให้ทราบความโดยรวมหรือจับใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว ห้า การอ่านออกเสียงจะอ่านไปได้ช้ากว่าการอ่านในใจ ส่วนการอ่านในใจเนี่ยเราสามารถอ่านได้เร็วกว่าเพราะเราสามารถใช้สายตากวาดแล้วก็เข้าใจความหมายได้เลย หก การอ่านออกเสียงเนี่ยจะมีความลำบากในการคาดคะเนผู้ฟังตามสภาพที่เป็นจริงมากกว่าส่วนการอ่านในใจเนี่ยเราไม่ต้องไปคาดคะเนผู้ฟังเลยเพราะว่าเราอ่านเพื่อที่จะให้เราเข้าใจเพียงแค่คนเดียวนั่นเองต่อมาเรามาดูคำแนะนำในการอ่านออกเสียงนะครับเวลาที่เราอ่านออกเสียงหนึ่งเลยเราควรอ่านออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธีแล้วก็การออกเสียงรอเรือลอลิงคำควบกล้ำต่างๆเราควรอ่านให้มันถูกต้องชัดเจนสองอ่านด้วยน้ำเสียงแจ่มใสน่าฟังไม่ดังหรือเบาจนเกินไปนั่นเองสามอ่านให้ถูกวรรคตอนมีลีลาจังหวะให้เหมาะสมเข้ากับเนื้อหาของเรื่องสี่เปล่งเสียงให้สอดคล้องกับเนื้อหาแล้วก็อารมณ์ของเรื่องที่เราอ่านนั่นเองถ้าเนื้อเรื่องเศร้าเราก็ควรที่จะอ่านให้มันช้าให้มันเนิบแต่ถ้าเนื้อเรื่องที่มันสนุกสนานเราก็อาจจะมีการเร่งจังหวะเพื่อเพิ่มความสนุกสนานก็ได้ต่อมาคำแนะนำในการอ่านในใจนะครับหนึ่งเลยเราจะต้องมีสมาธิครับสิ่งแวดล้อมต่างๆเราควรอ่านในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นอุปสรรคอย่างเช่นแสงสว่างเพียงพอไม่มีเสียงที่รบกวนหนังสือที่เรามาอ่านควรมีขนาดรูปเล่มที่พอเหมาะกับมือเวลาถือจับได้สะดวกน่าอ่านนั่นเองต่อมาเราจะพูดถึงลักษณะการอ่านที่ดีนะครับการอ่านที่ดีและมีประสิทธิภาพเราควรที่จะรู้หลักแล้วก็วิธีการอ่านที่เหมาะสมโดยควรที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือหนึ่งขั้นก่อนอ่านขั้นก่อนอ่านหนึ่งเลยเราจะต้องรู้จักประเภทของหนังสืออย่างเช่นหนังสือที่เราอ่านเป็นประเภทร้อยแก้วร้อยกองเป็นสารคดีหรือเป็นบันเทิงคดี สองเราจะต้องรู้จักส่วนประกอบของหนังสืออย่างเช่นสารบัญเนื้อหาบรรณานุกรมภาคผนวกอภิธานศัพท์หรือดัชนีต่างๆสามเราจะต้องเข้าใจวิธีการอ่านที่เหมาะสมกับประเภทของหนังสือแล้วก็เลือกใช้ให้มีประสิทธิภาพอย่างเช่นการอ่านจับใจความส่วนรวมการอ่านจับใจความสำคัญหรือการอ่านตีความเป็นต้นสี่หากจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมการอ่านเราก็ควรที่จะจัดเตรียมให้เรียบร้อยอย่างเช่นพวกโคมไฟแว่นตาสมุดจดบันทึกปากกาหรือดินสอเป็นต้นขั้นที่สองขั้นการอ่านหนึ่งเลยเวลาเราอ่านควรนั่งอ่านในท่าที่สบายแต่ไม่นั่งหลังงอหลีกเลี่ยงการก้มคออ่านนานๆแล้วก็ไม่ควรนอนอ่านเพราะจะทำให้เมื่อยแขนแล้วก็ปวดหลังนั่นเองสองใช้สายตาให้เหมาะสมโดยไม่อ่านทีละคำแต่ควรหยุดสายตาเมื่อจบข้อความสามมีสมาธิในการอ่านจดจ่ออยู่กับเรื่องที่กำลังอ่านสี่จับใจความสำคัญหรือประเด็นหลักของเรื่องให้ได้ ห้าหากพบข้อความส่วนใดที่น่าสนใจเราอาจจะทำเครื่องหมายเป็นข้อสังเกตเอาไว้อย่างเช่นการขีดเส้นใต้การทำเครื่องหมายดอกจันหรือบันทึกแยกไว้ก็ได้ขั้นต่อมานะครับคือขั้นหลังการอ่านหนึ่งสรุปส่วนประกอบที่สำคัญของเรื่องให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร สองหากอ่านจบแล้วเรายังจับประเด็นสำคัญไม่ได้ก็ควรที่จะอ่านซ้ำอย่างช้าๆ สาม วิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ประเมินค่าเรื่องที่อ่านให้ได้ โดยอาจที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยเหตุผลที่ดีแล้วก็เหมาะสมด้วยก็ได้